ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินที่ สองสามสาม จากเมืองไนบุรีไปยังเมืองอันทารา ขณะนี้สามารถใช้สัญญาณ Wi-Fi ได้แล้ว ขอให้การเดินทางของคุณราบรื่นค่ะ
คุณหญิงเอเลนอร์วันนี้คู่หมั้นของคุณจะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสารวัตรตามคำสั่งของคุณเขาได้รับข้อเสนอเข้าทำงานในตำแหน่ง partner ของวิทมอร์เรียบร้อยแล้วงานเลี้ยงฉลองของเขาจะเริ่มทันทีเมื่อคุณลงจากเครื่อง
ทราบแล้ว เยี่ยมมากอดัม
อีกอย่างเซบาสเตียนจากวิทมอร์กรุ๊ปกำลังติดต่อเราอย่างลับๆเพื่อขอร่วมลงทุน
ส่งไฟล์มาหน่อย เซบาสเตียนวิทมอร์ผู้ก่อตั้งบริษัทวิทมอร์ เอ ไอ เทคโนโลยีทายาทของวิทมอร์กรุ๊ปตระกูลที่ร่ำรวยเป็นอันดับสองของรัฐเหนือ
ปาร์เกอร์ นายไปบอกกับคุณยายฉันด้วยว่าฉันจะไปแต่งงานกับลูกสาวตระกูลคอตเวล
บอสครับ ตระกูลคอตเวลคือกุญแจที่จะพาเราเข้าสู่ Thunder Circle นั่นมันเครือข่ายธุรกิจระดับล้านล้านบาทเลยนะครับ คุณท่านมองว่านี่คือโอกาสทองเพียงหนึ่งเดียวเราปฏิเสธไม่ได้นะครับ
งั้นฉันก็เป็นแค่ของประมูลที่ต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักเหรอ มันไม่ยุติธรรมกับฉันหรือกับเธอเลย
ตระกูลคอตเวลแซงหน้าเราในตลาดไปแล้ว เว้นแต่คุณจะแต่งงานกับคนอื่นแทน
แต่งงานกับคนอื่นงั้นเหรอ ผมว่าปุ่มนั้นใช้เรียกลูกเรือนะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
บินสายการบินทั่วไปครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ ปกติฉันชินกับอะไรที่ต่างออกไปนิดหน่อย
คุณหญิงเอลินอร์ เชฟได้เตรียมเมนูโปรดของคุณไว้แล้ว ซาชิมิปลาแซลมอน และทาร์ตบลูเบอรี่จากซูริน
แล้วคุณไปทำอะไรที่ทวีปพารานาล่ะ
ไปทำงานอาสา สร้างที่พัก ดูแลเด็กๆ
อ๋อ นั่นมัน มันเจ๋งมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เธอคงไม่ได้เงินจากสิ่งนั้นเลย แต่ตอนที่เธอพูดถึงมันดูเหมือนจะมีความหมายมาก เธอน่าจะเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลย บางที ผมชื่อเซบาสเตียนนะ
เอเลนอร์ค่ะ
อ๋อเอลินอร์นี่ อาจจะฟังดูบ้าไปหน่อย แต่คุณช่วยผมเรื่องหนึ่งได้ไหม
เรื่องอะไรเหรอคะ
ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ผมเป็น ซี อี โอ ของวิทมอร์กรุ๊ปและเป็นทายาทของตระกูลวิทมอร์ ผมมีอสังหาริมทรัพย์ห้าแห่งและที่ดินส่วนตัวอีกสองแห่ง รายได้ต่อปี สามหมื่นสามพัน ล้านบาท และผมอยากให้คุณมาเป็นภรรยาผม
อะไรเนี่ย เออขอโทษนะคะอะไร
มันคือการแต่งงานหลอกๆแค่หนึ่งปีเท่านั้น ผมแค่ต้องการใครสักคนมาเล่นละครเป็นภรรยา และคุณก็ดูเหมือนจะใจดี
เข้าใจแล้ว คุณบ้าไปแล้วแน่ๆ
ผมพูดจริงนะเอลินอร์ คุณไว้ใจผมได้ ผมไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาว ไม่เคยติดยา ไม่มีอดีตแย่ๆ ถ้าคุณโอเค เราเซ็นเอกสารวันนี้ได้เลย อีกอย่าง ผมจะจ่ายให้เดือนละสามล้านสามแสนบาท พร้อมคอนโดริมแม่น้ำย่านมิตรทาวน์ทุกอย่างเป็นชื่อคุณ
คุณเลือกผิดคนแล้วล่ะ ฉันมีคนรักแล้ว
อ่า
และกำลังจะบินกลับไปแต่งงาน
อ๋อ คือ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ขอโทษด้วยนะ
มันก็แค่
จบกันแค่นี้สินะ งั้นผมคงต้องยอมรับมัน
คุณยังไม่ได้หมดหนทางสักหน่อยนะ บริษัท เอ ไอ อยู่ภายใต้วิทมอร์กรุ๊ปใช่ไหม มีแววไปได้ไกลเลยนะ Thunder Circle หมายตาไว้แล้ว แต่ถ้านั่นคือสไลด์ที่คุณจะใช้โน้มน้าวพวกเขา คุณจบแน่
อ๋อจริงเหรอ แล้วคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง คุณไม่เข้าใจเรื่องธุรกิจหรอกเด็กน้อย
ไม่เอานะตลกดีนะ โดยเฉพาะจากผู้ชายที่เพิ่งขอเด็กน้อยคนนี้แต่งงานอะไรกัน เพิ่งผ่านไปห้านาทีเองนะ เราอาจจะไม่ได้แต่งงานกัน แต่ฉันก็ช่วยคุณได้นะ
นี่คุณจะทำอะไร
แก้สไลด์คุณไง ขอแค่ สามพันสามร้อย ล้านเองเหรอ มักน้อยจังนะ ลองขอ สามจุดสาม ล้านล้านบาทดูสิ
อ่ะเดี๋ยวอะไรนะ
เสร็จแล้ว แบบนี้สิถึงจะถูก
คุณทำบ้าอะไรลงไปคุณส่งไปจริงๆเหรอ
คุณด้อยค่าตัวเองมากเกินไป
คุณแย่ง present ของผมไปนะคุณรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป
ช่วยคุณไง
ช่วยผมเหรอ นี่น่ะเหรอที่เรียกว่าช่วย
คุณผู้หญิง คุณผู้ชาย มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรค่ะ เขาเพิ่งส่งข้อเสนอมูลค่า สามจุดสาม ล้านล้านบาทไปนะ เขาแค่ ใส่อารมณ์มากไปหน่อย
ใส่อารมณ์เหรอ
เขาไม่เป็นไรหรอก
โอ้ ยินดีด้วยนะคะ
เชื่อฉันเถอะ Thunder Circle ไม่คุยเล่นหรอก เพราะงั้น สามพันสามร้อย ล้านบาทนะ ดูถูกกันชัดๆเลย สามจุดสาม ล้านล้านบาทสิ มันค่อยน่าคุยกันหน่อย คุณต้องคิดให้ใหญ่กว่านี้
นี่คุณเอาจริงเหรอเนี่ย
ด้วยความยินดี
เยี่ยมไปเลย คุณยุ่งกับไฟล์ของผมคุณทำให้ผมอับอายต่อหน้าคนอื่น ยินดีด้วยนะคุณคือผู้หญิงที่น่าหงุดหงิดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา
ถือว่าโชคดีนะที่เราไม่ได้แต่งงานกัน ใช่ไหม ช่วยให้ผู้ชายได้ดีล สามจุดสาม ล้านล้านบาท ขอบคุณสักคำก็ไม่มี ให้ตายสิ แดเนียลไม่เป็นอย่างนั้นแน่ ห่างกันตั้งห้าปี เขาต้องเซอร์ไพรส์มากแน่ที่เจอฉัน
แน่ใจหรือว่าจะทำแบบนี้ทวีปพารินาก็อยู่ตั้งไกล แล้วนี่ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวด้วย
ฉันจะไปเปลี่ยนโลกนะแดน คุณก็รู้มาตลอดว่านี่ความฝันฉัน
เอานี่ เมื่อคุณกลับมา เราจะแต่งงานกัน
ลูกแม่ดูนี่สิ ทั้งงานนี้จัดให้ลูกคนเดียวเลย วิทมอร์กรุ๊ปไม่จัดแบบนี้ให้ใครง่ายๆหรอกนะพวกเราทำสำเร็จแล้ว
นี่แค่จุดเริ่มต้นของผมเองนะแม่ แม่ก็รู้นี่ว่าความฝันของผมคืออยากเป็น ซี อี โอ เหมือนเซบาสเตียนวิทมอร์แต่เขาลึกลับมาก ไม่มีใครเคยเห็นตัวจริงของเขาเลย แต่ผมเดาว่าวันนี้คงได้เจอแน่
หลังจากที่ฉันเป็นคนออกทุนให้มาตลอดหลายปีแดเนียลก็ประสบความสำเร็จ ได้เป็นด็อกเตอร์ และเป็นหุ้นส่วนของวิทมอร์กรุ๊ป ได้เวลาบอกตัวตนที่แท้จริงของฉันแล้วและเริ่มต้นชีวิตรักของเราสักที
ทีนะครับแม่ เดี๋ยวก็มาแล้ว
นั่น เอเลนอร์ไม่ใช่เหรอ เธอไม่ได้ไปขอทานอยู่ต่างประเทศหรอกเหรอแล้วเธอมาทำบ้าอะไรที่นี่
แดเนียล ยินดีด้วยนะ
เอลินอร์
ฉันได้ยินเรื่องข้อเสนอ ฉันเลยอยากมาเซอร์ไพรส์คุณนะ
คุณมาทำไมที่นี่
เออฉันบินกลับมา หาคุณไง
ขอเดานะ เธอได้ยินเรื่องข้อเสนอจากวิทมอร์เรื่องเงินเดือนของเขาเลยรีบคลานกลับมาหาเขาสินะ
ว่าไงนะ
อย่าแซงตกใจหน่อยเลย เธอเล่นหายไปตั้งห้าปี พอเขาได้เป็นหุ้นส่วนเธอกลับมาพร้อมดอกไม้ราคาถูกๆที่ไม่มีค่าอะไรเลย
คุณไม่ควรมาที่นี่เอลินอร์ เรื่อง ของเราไม่ว่าจะเคยเป็นอะไรกัน มันจบแล้วล่ะ
อะไรนะ
เราเลิกกันเถอะ
เธอ ทำไมล่ะนี่คือทุกอย่างที่เราฝ่าฟันมาด้วยกันห้าปีเต็มนะคุณ คุณบอกว่าคุณรักฉันนี่
เธอคิดจริงเหรอว่าแดเนียลรักเธออย่าพูดเพ้อเจ้อหน่อยเลย ลูกชายฉันเขาไปถึงด็อกเตอร์ เขาเพิ่งได้เป็นหุ้นส่วนที่วิทมอร์มีรายได้ปีละเก้าร้อยเก้าสิบล้านบาทแล้วเธอล่ะ เธอหนีไปเลี้ยงเด็กที่ทวีปพารนาเธอคิดจริงเหรอว่าเธอคู่ควรกับเขา
แม่ผมพูดถูก เราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
ไม่เหมือนเดิมเหรอ
มองไปรอบๆสิ นี่คืองานเลี้ยงที่วิทมอร์จัดให้ผม ส่วนคนพวกนี้เป็นนักลงทุนระดับตำนาน มีอำนาจ ตัวจริง แล้วคุณคิดว่าผมจะกล้าแนะนำผู้หญิงน่าสมเพชอย่างคุณน่ะเหรอ
ฉันมันน่าอับอายเลย นี่สินะที่ทำให้คุณกลายเป็นแบบนี้ แค่ข้อเสนอเดียวจากวิทมอร์กรุ๊ปคุณก็ทำตัวสูงส่งจนแตะต้องไม่ได้เลยเหรอ ถ้าฉันบอกว่าวิทมอร์กรุ๊ปไม่มีค่าอะไรเลยล่ะ
คนอวดดีกล้าดียังไงมาดูถูกบริษัทอันดับหนึ่งของประเทศแบบนี้
แม่ครับ
โอ้ตายหลุด
คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมวิทมอร์ถึงให้ข้อเสนอกับคุณ เพราะมีใครบางคนใช้เส้นช่วยคุณไว้ ใครบางคนที่พวกเขาไม่มีวันเพิกเฉย และคนคนนั้นก็คือฉันเอง
เดี๋ยวก่อน ว่าไงนะ แน่ใจเหรอ คุณเซบาสเตียน คุณต้องไม่เชื่อเรื่องนี้แน่ Thunder Circle เพิ่งอนุมัติการลงทุนกับเราโดยตรง
พวกเขาว่าไงนะ
สามจุดสาม ล้านล้านบาทเลยนะ
โอ้โหอะไรนะ
<laughs> เป็นฝีมือของคุณหญิงเอลินอร์น่ะ ประธานหญิงลึกลับของ Thunder Circle ไง ที่เป็นการกลับมาอย่างเป็นทางการครั้งแรกของเธอในประเทศยูนิตี้ เราคือเป้าหมายแรกของเธอ เราได้เดี๋ยวนี้มาแล้ว สามจุดสาม ล้านล้านบาท
แบบนี้สิถึงจะถูก
เธอพูดถูกจริงด้วย สามจุดสาม ล้านล้านบาทจริงๆ ปาร์เกอร์ ตามหาเธอซะ
หาใคร
ผู้หญิงที่อยู่บนเที่ยวบินจากไนบุรี เอลินอร์ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหน นายต้องหาเธอให้เจอ
รับทราบครับ แต่เออคุณตามหาเธอไปทำไม
ฉันจะขอเธอแต่งงาน
เดี๋ยว อะไรนะ
<laughs> ฉันไม่เคยเจอผู้หญิงที่ท้าทายแบบเธอมาก่อนเลย เธอคือคนที่ฉันเลือกล่ะ
ยายคนอวดดี เธอคิดว่าตัวเองเป็นใครกันแน่
ผมเข้าใจแล้วเอลินอร์คุณไม่ได้เสียใจเรื่องที่เลิกกันคุณแค่โกรธที่เอาเงินมาทุ่มให้ผม บอกตัวเลขมาเลย เดี๋ยวพอผมได้เงินก้อนแรกจากวิทมอร์ผมจะคืนให้แล้วเราก็จบกัน
นี่เหรอสิ่งที่คุณคิด คิดว่าฉันกลับมาเพราะอยากได้เงินคืนเหรอ
ถ้างั้นก็ สามจุดสาม ล้านดีไหม งั้น หกจุดหก ล้านล่ะ
แดเนียล
เก้าจุดเก้า ข้อเสนอสุดท้ายแล้ว
เก้าจุดเก้า ล้านบาทเลยนะที่รัก
คุณคิดว่าฉันกลับมาเพราะเงินเหรอ
เอาเงินแล้วก็ไปซะ แดเนียลควรเลิกกับเธอตั้งนานแล้ว พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเธอไปทำอะไรที่ต่างประเทศ
หมายความว่ายังไงกันแน่
ฉันหมายถึงว่าถ้าไม่ได้เอาตัวเข้าแลกเงิน แล้วเธอจะเอาเงินที่ไหนไปส่งแดเนียลเรียนได้ เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะเชื่อว่าเธอได้เงินจากการเลี้ยงเด็กนะ
อะไรนะ กล้าดียังไง
เอลินอร์ เห็นแก่ที่เราคบกันมาเจ็ดปี เอาเงินแล้วออกไปซะ
แดเนียลทำไมคุณใจร้ายแบบนี้
เขาไม่ต้องการเธอแล้วไงยอมรับความจริงสักที ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะกับลูก แล้วมาการเร็ตล่ะเธอบอกว่าจะมางานคืนนี้นี่
ใช่ครับเธอบอกว่ามีธุระต้องจัดการแต่ว่าเธอกำลังมาแล้ว
อืม
มาการเร็ตเหรอ
มาร์กาเร็ต ลูกสาวของเจมส์เวสต์รองประธานวิทมอร์กรุ๊ป ว่าที่ทายาทต่อจากเซบาสเตียนผู้หญิงอย่างเธอเท่านั้นที่จะเหมาะกับลูกชายของฉัน รวย ฐานะดีมีชาติตระกูล ส่วนเธอเป็นแค่ความผิดพลาดในชีวิตของเขา
เอลินอร์ มาร์กาเร็ตกำลังมาที่นี่ คุณควรไปได้แล้ว เชื่อผมเถอะ คุณไม่อยากอยู่ที่นี่ตอนที่เธอเข้ามาหรอก เพราะว่า พอคุณเห็นหน้าเธอเมื่อไหร่ คุณก็จะอายจนอยากหนี
ที่แท้ก็เป็นเรื่องนี้สินะ นี่มันไม่ใช่เรื่องงานเลย แต่เป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นเพราะมาร์กาเร็ตสินะ
อย่างน้อยกับเธอ ผมก็สามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้
จริงเหรอ คุณคิดเหรอว่าจะมีอนาคตได้ยิ่งใหญ่กว่าตอนอยู่กับฉันน่ะ
คุณน่ะเหรอ ไม่เอานะ
ดังนั้น เธอคิดว่าเธอดีกว่าฉันงั้นเหรอ ไง
มาร์กาเร็ตในที่สุดก็มาถึงแล้ว
ถ้างั้น เธอคือเอลินอร์แฟนเก่าของแดเนียลสินะ เหมือนที่ฉันจินตนาการไว้เลยอะ ชุดราคาถูก หน้าตาธรรมดา แถมยังเกาะผู้ชายที่ทิ้งเธอเหมือนเศษขยะอยู่อีก
อย่าไปสนใจเลยจ้ะเธอไม่คู่ควรกับแดเนียลเลย เธอเป็นแค่ความผิดพลาดที่น่าสมเพช
เธอคิดว่าจะมาแข่งกับฉันได้งั้นเหรอ ฉันคือมาร์กาเร็ตเวส ลูกสาวของเจมส์เวส รองประธานวิทมอร์กรุ๊ป ส่วนเธอ <laughs> เธอไม่คู่ควรแม้แต่ฝุ่นใต้เท้าฉันเลย
เธอพูดถูก ฉันไม่เหมือนเธอ ฉันไม่จำเป็นต้องเกาะบารมีพ่อถึงจะมีค่า
ว่ายังไงนะ เธอกล้าพูดจาแบบนั้นกับฉันเหรอ ออกไปซะ ก่อนที่ฉันจะให้รปภลากเธอออกไปเหมือนหนูข้างถนน
ใช่เลย นี่คืองานของคนไฮโซ ไม่ใช่พวกขอทาน
นี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ มาการเร็ต <laughs> มีอะไรกันหรือเปล่า
ถามเธอดูสิ เพราะแดเนียลทิ้งเธอ ตอนนี้เธอเลยมาป่วนงานของเขา
ว้าว ดรแดเนียลคือคนที่คุณเซบาสเตียนเลือกด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไร คุณก็ไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่
ใช่เลย ลองมองรอบๆดูสิ คนพวกนี้ไม่ใช่แขกธรรมดา นี่คือทีมชั้นนำของวิทมอร์ ซี อี โอ มืออาชีพ คนที่ขับเคลื่อนทั้งเมืองนี้ ส่วนเธอ ก็แค่คนที่เรียนไม่จบ ที่คิดว่าเลี้ยงเด็กในทวีปพารานาคืออาชีพเท่านั้นเอง
ฉันบริหารมูลนิธิการกุศล
อ้าวการกุศลเหรอ ทุกวันนี้เรียกคนตกงานว่าทำการกุศลแล้วเหรอ ที่รักยอมรับเถอะว่าเธอจนและหยิ่งเกินกว่าจะหางานทำจริงๆ ทุกคนที่นี่ รู้กันหมดว่าเธอมาทำไม มาตามตื้อลูกชายฉันหวังให้เขาพาเธอหลุดพ้นจากความต่ำต้อย
ผู้หญิงหน้าเงินดีๆนี่เองน่าสมเพชจริงๆ
ถ้าอยากแกล้งทำเป็นชนชั้นสูงคราวหน้าก็เรียนให้จบก่อนนะ
ได้ยินไหม นี่แหละคือความจริง ลูกชายฉันจบด็อกเตอร์ เป็นว่าที่หุ้นส่วนใหญ่ ส่วนเธอเป็นแค่โคลนที่ติดรองเท้าของเขา ตอนนี้กลับไปอยู่ในที่ต่ำๆที่เธอมาซะ ความฝันของเธอจบลงแล้ว
เอลินอร์ ผู้หญิงน่ะ จะยากจน หรือไม่มีการศึกษาก็ได้ แต่ว่าเพ้อฝันน่ะ ผมรับไม่ได้จริงๆไม่ว่าคุณจะหลอกตัวเองยังไงผมก็ไม่มีวันแต่งงานกับคุณ
น่าขำนะแดเนียลรู้ไหมว่าความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันคืออะไรคือการเชื่อคุณเจ็ดปีเต็มเจ็ดปีที่ฉันทำงานแล้วโอนเงินให้คุณจ่ายค่าเรียนกับค่าเช่าบ้านแล้วนี่คือสิ่งที่ฉันได้กลับมางั้นเหรอ
อย่ามาโยนความผิดให้ผม ผมไม่ได้บังคับให้คุณทำสักหน่อย
ฉันไม่ได้โยนความผิดอะไรเลย ฉันออกเงินส่งคุณเรียนจบปริญญาเอก ฉันช่วยให้คุณได้ทำงานที่วิทมอร์ แล้วพอคุณไปได้ดี คุณก็ทิ้งฉัน
ผมบอกแล้วไงว่าจะคืนเงินให้คุณจะต้องการอะไรอีก
นี่ไม่ใช่เรื่องเงินนะ นั่นไม่ใช่การสำนึกผิดแดเนียลแต่มันคือความขี้ขลาดที่ซ่อนอยู่ในเช็คใบนั้น เราจบกัน
ยิคนเนรคุณ
พอได้แล้ว ผมทนกับคุณไม่ไหวแล้ว ออกไปจากชีวิตผมซะ
อุ๊ยตายแล้วดูสภาพเธอสิน่าสมเพชจริงๆ
มีใครมีผ้าขนหนูไหม แค่เห็นหน้าก็จะอ้วกละ
พอเถอะครับ คุณผู้หญิง ดรแดเนียลคือคนสำคัญของวิทมอร์ส่วนคุณ คุณกำลังทำให้ตัวเองขายหน้า ออกไปซะ
เจอตัวคุณเอลินอร์แล้วครับ
ที่ที่ไหน
อยู่ที่สำนักงานใหญ่วิทมอร์ในงานเลี้ยงต้อนรับดรแดเนียลแต่สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
ดรแดเนียลเหรอ เดี๋ยวเข้ารีบไปสำนักงานใหญ่เดี๋ยวนี้
เห็นไหมล่ะ ทุกคนที่นี่ยังรู้เลยว่าเธอกำลังทำให้ตัวเองขายหน้า
ออกไปเถอะเอลินอร์ ก่อนที่มันจะแย่กว่านี้
แย่กว่านี้ ทำไมล่ะ เพราะว่า เพราะว่าฉันกล้าอยู่ในที่ที่พวกคุณบอกว่าไม่คู่ควร
คุณอยากเป็นตัวตลกนักเหรอ ก็ได้ แต่อย่าหวังว่าผมจะช่วยคุณตอนที่เรื่องทั้งหมดย้อนกลับมาตบหน้าคุณเอง
ช่วยฉันงั้นเหรอคำดินะ คุณไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้น ไม่มีสิทธิ์เลยสักนิด
ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะ จะเดินออกไปเอง หรือจะให้รปภลากคุณออกไป
เอาสิ เรียกรปภมาเลย แต่อย่าลืมว่าฉันเข้ามาที่นี่ เพราะฉันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ ไม่มีใครมีสิทธิ์ไล่ฉันออกไปทั้งนั้น แม้กระทั่งเซบาสเตียน
เร็วกว่านี้อีก ฉันไม่สนว่าจะทำยังไงพาฉันไปหาเธอเดี๋ยวนี้
ได้ครับ
เอลินอร์ เธอรู้ไหมว่าเซบาสเตียนวิทมอร์เป็นใครกัน
โอ้โห เธอโง่กว่าที่ฉันคิดไว้อีกอะเธอกล้าดูถูกผู้ชายที่สร้างอาณาจักรนี้ แม้แต่พ่อของฉันยังไม่กล้าท้าทายเขาเลย เธอเนี่ยนะ เธอจบเห่แล้วล่ะ
ในโลกของพวกเธอ เซบาสเตียนอาจจะสูงส่ง แต่ในโลกของฉัน เขาก็แค่ผู้ชายคนหนึ่ง ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันคงจะกังวลมากกว่าที่เธอกล้าทำร้ายฉัน เพราะเซบาสเตียนคงไม่ปล่อยเรื่องนี้แน่
ให้ตายสิ เธออยากตายจริงๆสินะ
เอลินอร์ ผมเข้าใจนะ คุณเสียใจที่เราเลิกกัน แต่ตอนนี้ คุณกำลังควบคุมตัวเองไม่ได้ ถึงกล้าดูถูกคุณเซบาสเตียนแบบนั้น รู้ไหมว่าจริงๆ ผมจะเสนอให้คุณมาทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่ด้วยซ้ำ แต่ว่าหลังจากเรื่องนี้ ผมว่าคุณไม่คู่ควรได้งานนี้แล้วล่ะ
คุณจะเสนอให้ฉันมาทำงานแม่บ้านเนี่ยนะ
คุณรู้ไหมว่าคนเขาแย่งงานกันขนาดไหน ถึงจะได้ทำงานที่นี่ แม้แต่รปภยังมีปริญญาเลย แล้วคุณล่ะ ยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำ
นี่สินะคือสิ่งที่คุณคิดกับฉัน
นั่นคือความจริง หลังจากจบทุกอย่างนี้ เชื่อผมเถอะ เอลินอร์ วิทมอร์ไม่มีที่ว่างสำหรับคุณ
ฉันไม่ต้องการคำแนะนำจากคุณ ส่วนเรื่องวิทมอร์จะมีที่ให้ฉันหรือไม่ ทำไมคุณไม่ไปถามเซบาสเตียนวิทมอร์เองล่ะ
เธออยู่ที่ไหน
ห้องประชุมครับบรรยากาศตึงเครียดเลย ได้ยินมาว่า เธอกับแดเนียลเคยคบกันแล้วเขาก็ทิ้งเธอ
พวกเขาเลิกกันแล้ว
ใช่ครับ
งั้นก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องไปแย่งคู่หมั้นใคร
เธอจะเอายังไงเอลินอร์ หรือว่าเธออยากขายหน้าในที่สาธารณะเลย
แม่จะบอกให้ฟังนะ เพราะเธอเสียลูกไป เธอเลยอยากลากลูกให้จมไปด้วย
เฮ้อช่างเป็นการแก้แค้นของแฟนเก่าที่น่าสมเพชไม่ต้องห่วงนะแดเนียล ฉันอยู่ข้างคุณ
อย่าลืมนะว่า พ่อของมาการเร็ตเป็นถึงรองประธาน มีเขาหนุนหลัง แผนของเธอจบเห่แน่
เชื่อผมเถอะ เมื่อคุณเซบาสเตียนมาถึง จะคงเหลือเวลาแค่ห้านาที
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะโง่แบบนี้ บอกตรงๆนะ การทิ้งคุณไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำมา
งั้นเหรอ เมื่อความจริงปรากฏคุณก็จะรู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่คุณทำผิดพลาด
ครับ คุณเซบาสเตียนมาถึงแล้ว คุณเซบาสเตียนก็ตรงมาจากสนามบินเลย ตอนนี้คุณอยู่ที่ล็อบบี้แล้ว
เดี๋ยวนะเขามาจริงเหรอเนี่ย
อุ๊ยตายแล้วเขามาเพื่อแดเนียลโดยเฉพาะได้ยินไหมทุกคนเซบาสเตียนวิทมอร์มาที่นี่เพื่อลูกชายของฉันเลยล่ะ
นี่แหละตอนนี้ ไม่มีใครแตะต้องเราได้อีกแล้ว
ได้ยินไหมจ้าหนูจ๋าวิทมอร์กรุ๊ปไม่รับพวกไร้ค่าหรอก ออก ไป ก่อนที่ขาเธอจะไม่มีแรงเดินออกไป
นี่คือข้อเสนอสุดท้ายเอลินอร์ สิบหกจุดห้า ล้านบาท
สิบหกจุดห้า ล้านบาทเลยเหรอ
มันคุ้มมากถ้าเธอไม่ทำลายค่ำคืนนี้ของผม เอาเงินไปเอลินอร์แล้วออกไปซะ เงินนี่ มากกว่าที่คุณเคยมีทั้งชีวิตอีก ถ้าคุณ ฉลาดพอ ก็รับเงิน แล้วออกไปซะ
คุณพูดเรื่องอำนาจบ่อยนะแดเนียล ถ้าความจริงเปิดเผย ว่าฉันเป็นใครกันแน่ คุณจะต้องมาคุกเข่าขอร้องฉันให้ลืมเหตุการณ์ในคืนนี้แน่
เฮ้ยบ้าเอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย คุณกล้าทำให้ผมอับอายอย่างนั้นเหรอ คุณคิดว่าตัวเองสำคัญเหรอฮะ จนคิดว่าจะเปลี่ยนอะไรได้งั้นเหรอ
งั้นก็เอาเลยสิ ประกาศให้เต็มที่ไปเลย แต่ถ้ามันเป็นเรื่องหลอกลวงเธอจะต้องคลานออกจากที่นี่แล้วเลียรองเท้าทุกคนในห้องนี้
โอ้ยไม่เอาน่าคนอย่างเธอน่ะยังไม่คู่ควรที่จะเลียรองเท้าใครในห้องนี้เลยด้วยซ้ำ
เธอคือภรรยาของผม แบบนี้สูงพอสำหรับพวกคุณหรือยัง
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม